เจ้าปันจินะครับเคนนี่ซิมิเนส คาริโอโอโซริโอรีอยู่วันนี้นะครับ แข่งขันกันอยู่นะครับ โจนาธานเข็มดีครับสุภโชคสาร
แค่นั้นครับ
ชนะไปเจ็ดใช่ไหมครับ
เผลอๆเบนเดวิสอาจจะเป็นห้าหรือหกแอสซิสต์วันนี้
ที่อิชิคุมชุดขาวทีมไทยครับให้สัญญาณเริ่ม battle ครับฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric คาดกันว่าเราจะครองบอลสัดส่วนใหญ่นะครับอยู่ที่ว่าจะเจาะได้หลากหลายหรือเปล่าแทงตรงนี้ของพรรษาจะดีดต่อครับไม่ได้สุ
ภาคพื้นสนามเองเนี่ยดินจะเหนียวเหนียวหน่อยนะครับ
ออกด้านข้างนะครับไปเก็บบอลใช้ความสามารถเฉพาะตัวครับเบนจามินเดวิสเข้าไปตรงนี้พักได้คอนนาปาทริกจิ้มมาจิ้มมาเข้าทางซัดตรงนี้เอาหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหจังหวะสกัดแล้วก็ได้ประตูขึ้นนำครับ ของทางเบนจามินเจมส์เดวิสครับ
โอ้โหนี่เกมแรกในนามทีมชาติชุดใหญ่ของ เบนเดวิสนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่สี่นาทีครับ มีชื่อทำประตูทีมชาติไทย ผลงานของเขาก็ยอดเยี่ยมนะครับกับทางอุทัยธานีในซีซั่นนี้นะครับ ถือว่าจับจังหวะกันได้เร็วนะครับแล้วทีมชาติไทยเองก็ได้ประตูขึ้นนำเร็วเลยครับ บอลที่ออกไป ฝั่งขวาตรงนั้นนะครับดูจังหวะเปิดมาตรงนี้ก่อนนะครับเอาบอลลง แล้วสกัดมาเข้าทางครับโอ้โหวางเท้ายิงเด็ดขาดเลยนะครับ บอลแรกนี่โดนหน้าจะโดนเข้ามาพัวพัน แล้วสกัดไปเข้าทาง
จะมองถึงการเล่นคลายความกดดันแล้วก็ง่ายขึ้นได้นะครับแมตช์นั้นทีมไทยชนะเจ็ดต่อศูนย์นะครับมาพลิกตรงนี้ของทางปาติกุสตาฟสันแต่ว่าเลยมาคืน คืนเหมือนจะเบาแล้วครับแต่ว่ายังซัดออกไปเซนิเวลโมต้าแล้วเสียครับ โดอนันต์ตัดมาอนันต์จ่ายยังไม่ดีครับสกัดทิ้งเบอร์เรฟฟอร์ด จะเปิดให้กับทางสุพนัทมงยังไม่ขาดครับตามมาเก็บได้ครับสุพนัทบางเอาบอลทุ่มได้ทิ้งตรงนี้ยังติดครับสกัดของพรรษามาเข้าทางของทาง โอลากาซาเวียแล้วมีจังหวะไปฟาวใส่ทางนิโคลัสมิเคลสันนะครับ
จังหวะของ
มิเคลสันได้ลุยแตะจะแตะหนีสองโอลากาซาเวียเบียดเอาไว้ครับ ไปสุพนัทสุพนัทแตะลอดขาสุพนัทจะเบียดได้ทีครับสุพนัทเลือกไหลปาติกดึงดึงขวายิงไม่ได้ครับโอกาสทิ่มมาทะลุนี้ต้องเล่นก่อนนะครับเดี๋ยววิยาค่อยเช็คครับสุดท้ายเคนนี่ซีบีเอสผ่านเข้าในมาไม่ดียูของมาโน่ให้เข้าในข้ามหลอกครับเบนจามินเดวิสทำชิ่งเบนจามินเดวิสเปิดผ่านเข้ามาก็ยังมีตัวบล็อกนะครับอังเขตวาสองให้สุพนัท เปิดไปเสาไกลขึ้นโมงตรงนี้ย้อยมาต้องปัดทิ้งครับมาถึงเบนจามินเดวิสเบิร์นต่อมาปาติกุสตาฟสันให้ตามจังหวะมาซ้ายของอันนั้นตรงนี้โอ้โหตรงตัวครับ ให้ออกมา ซาเวียครับตรงนี้ก็เสียไปเอง
เดินบีบ
ฟอร์ด ทำชิ่งตรงนี้ครับเบนให้เบอร์เรสฟอร์ดเปิดเร่งจังหวะเข้ามาอีกทีนะครับเบนจะตามไล่ ลูกครึ่งลงกันครบเลยนะครับขาดโจวทานที่ไม่ได้ตามมาสมทบนะครับชุดนี้ เกมตามไปเก็บของทางเวเดเชอร์ เวเดเชอร์ดึงจังหวะยัดมาเน้นๆเลย สองศูนย์ ครับจากความผิดพลาดของติมอร์แล้วจบด้วยบาติกุสตาฟสันครับ
ยิงแบบ โล่งๆเลยนะครับ พาทริก กุสตัฟสันครับ นี่ก็สองประตูแล้วนะครับในนามทีมชาติไทย เป็นการติดทีมชาติแล้วได้ลงเล่นตัวจริง เป็นเพียงเกมที่สองในนัดนี้นะครับเกมแรกกับทีมชาติเวียดนามก็ทำประตูได้เกมนี้เจอกับทีมมอลเลเต้ก็ยิงประตูเอาฤกษ์เอาชัยแล้วก็ เรียกความมั่นใจไปด้วยนะครับ สองต่อศูนย์ครับ ดูจังหวะที่ เวเดเชอร์ไปเอาบอลมาตรงนี้นะครับตัวเลือกมีด้านในแล้วก็นี่ครับตรงบริเวณเกือบจุดโทษตรงนี้นะครับ เปิดให้มาแล้วแปะ
ปาติกุสตัฟสันจะให้กับอนันต์สั้นไปนะครับ แต่ติมอร์ก็พื้นที่เหลือเยอะครับ ทิ้งมาให้กับทางปาติกุสตัฟสันในวัดเลยแล้วแข็งด้วยครับถึงก่อนปาติกจะผ่านเข้ายัดเข้าไปตรงกลางเลยมงทิ้งมาก่อนยังไม่ไปไหนเท่าไหร่ครับ แล้วก็มงสกัดออกข้างเป็นยังจับจังหวะไม่ได้เท่าไหร่ครับ บิเกลสันมาอีกทีหนึ่ง ย้ายสุพนัทมาเล่นฝั่งนี้ก็ครับอีกทีหนึ่ง เบอร์เดฟอร์ดดึงได้สองเบอร์เดฟอร์ดจะแตะอ้อมไปไม่ฝากที่มิเกลสันต่อถึงอนันต์อนันต์หาจังหวะจะเจาะแล้วก็เตะยัดใส่ไปเลยครับ สั้นอีกทีหนึ่ง ของทางสลิงคานตามไปบล็อกมาสกัดยังไม่ไปไหนครับโมงออกมา ผ่านบอลเข้ามาให้อนันต์อนันต์พิงไว้พิงไว้ไม่มิดนะครับแล้วจังหวะ เจอ ก็เริ่มจะเพิ่มความหลากหลาย ย้ายอนันต์นะครับไปอยู่ทางฝั่งซ้ายแล้วเอาเบนจามิน เจมส์เบอร์เรดฟอร์ดจ่ายทะลุจะให้สุพนัทตามชนไว้ทีหนึ่งปาติกุสตัฟสันเปิดเข้าไปก็ลึกเกินอ้าวลูกมือตรงนี้เก็บได้สุพนัทสวัสดึงแล้วเน้นตรงนี้สามศูนย์ครับโอ้โห แจกครับแจกโชคครับ
โอ้โหทำ ส้มหล่นตรงนี้ครับโอ้โห เสร็จเลยครับทาง สุรัตน์เหมือนตาที่อยู่ตรงนั้นนะครับ ได้ โชคสองชั้นเลยครับตรงนี้ รับไม่ดีเท่าไหร่ครับบอลตกพื้นแล้วก็สุพนัทเหมือนตาอยู่ตรงนั้นเอาบอลมาเล่นต่อแล้วก็เลือกแป เอาแบบนิ่มๆเลยนะครับ บอลโด่งๆจริงๆก็เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เนี่ยเอาไม่อยู่เอง แล้วดูครับสุพนัทเหมือนตาพาหนีแล้วก็ ยิงหนีผู้รักษาประตูไปเลยนะครับ เสาแรกเนี่ยมีตัวปิดอยู่ครับเลือกยิงเสาไกลไปเลย
ซิมิเนสออกมาด้านข้างให้ได้เติมครับ โยเนสคุสมาวเปิดเข้ามาแรงไปบอลลาวนี่ก็อาจจะโดนวิจารณ์เยอะเอาทิ้งบอลมาตรงนี้เข้าทางขวาสุพนัทโอ้โห อัดตรงนี้ครับ โอ้กะยัดแบบแสกหน้าเลยแต่ว่าเหมือนยิงน่าจะไปชนสั้นเลือกจะผ่านไปเสาไกลเก็บได้แปะมาไหลยิงไปเลยครับโอ้โห สี่ศูนย์ โดยเบนจามินเจมส์เดวิสครับ
ต้องชมเลยครับจังหวะเข้าทำลูกนี้ของทีมไทยจากซ้ายครับ ที่เปิดเข้ามาสุพนัทเหมือนตาเอาบอลลงอย่างนิ่มเลยครับ ก่อนที่จะเปิดให้เบนจามินเดวิสยิงประตูที่สองของตัวเองใน เกมนัดนี้แล้วนะครับ สิ่งที่เห็นเมื่อสักครู่นี้สุพนัทเหมือนตาเนี่ย แม้ว่าจะเป็นลูกที่สี่เนี่ยบอกเพื่อนๆเนี่ย คือเขาเองรีบไปเอาบอลเลยนะครับแล้วก็เอามา เพื่อต้องการเอาประตูเพิ่มอีกให้ได้ครับ ดูตับสั้นเปิดเสาไกลดูครับเอาบอลลงดีมากครับ พอบอลแรกมันยอดเยี่ยมเนี่ย จังหวะเลือกให้เพื่อนเนี่ย มันก็เนี่ยครับเพียงแค่ง้างเท้ายิงไป